สวัสดีครับพบกับสารพัดจัดมาทำครับ คลิปนี้ครับผมพามาซ่อมแผ่นทำความร้อนไฟฟ้านะครับ ยี่ห้อ Exter อ่าหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า Thermo Pad นะครับ เป็นแผ่นทำความร้อนเสียบไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ได้เลย เดี๋ยวมีรูปขึ้นว่าหน้าตาเป็นยังไง ใช้สำหรับพวกเอ่อผู้สูงอายุหรือว่าผู้มีปัญหาปวดหลังปวดคอปวดอะไรเงี้ยเสียบไฟให้มันร้อนนะครับ เครื่องนี้มีอาการเปิดแล้ว รู้สึกจะไม่ติดนะ ไฟหลีๆแล้วก็ไม่ร้อนนะครับ ก็ซ่อมได้ไม่ยากนะครับ แต่กว่าจะซ่อมได้ก็งงๆอยู่พักหนึ่ง เดี๋ยวไปดูคลิปกันว่าอะไรมันเสียนะครับ เปิดไม่ติดตามภาพเลย ก็ต้องรื้อโดยการถอดปุ่มหมุนออกมาก่อนนะครับ แล้วก็คลายน็อต ไม่มีอะไรมากมายท่อนตอนนี้ แล้วก็พลิกออกมาดู อันนี้ก็ให้ดูภายในนะฮะ สภาพภายในเป็นอย่างนี้ มีไทแอก มี อาร์ ปรับค่า แล้วก็ อาร์ ตัวเล็กๆ แล้วก็มีทริกเกอร์ไดโอด ประมาณนี้นะครับ มีฟิวส์ด้วย มีฟิวส์ด้วย เผื่อลัดช็อตวงจรนะครับ ตัวที่เสียจริงๆก็คือทริกเกอร์ไดโอดนะครับ ตัวทริกเกอร์ไดโอดนะครับ ที่เป็นตัวที่เสียจริงๆอ่ะ แต่ผมไม่มีทริกเกอร์ไดโอดนะครับ ผมก็เลยต่อตรงไปเลยนะครับ โดยใช้ไอ้ขาตัว อาร์ จำเข้าไป ก็ทำงานนะครับ แล้วก็หน้าที่ของทริกเกอร์ไดโอดเนี่ย ตอนนี้บอกตรง ดูแล้วนะ ยังไม่ค่อยรู้ว่ามันทำหน้าที่อะไรกันแน่ แต่ว่ามันเป็นเหมือนไดโอดสองทางนะครับ ยอมให้ไฟฟ้า เอ ซี ผ่านได้นะครับ ก็ไอที่มันเสียมันก็เป็น เอ ซี ผ่านอยู่แล้ว ผมก็เลยเอาอาลวดเล็กๆจำไปเลยนะครับ ก็ทำงานนะครับ ยังไม่มีอะไรนะครับ ก็เลยต้องทำแบบนี้ไปก่อนนะครับผม
ร้อนแล้ว ร้อนแล้ว ใช้ได้แล้ว
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ สวัสดีครับ ผิดถูกยังไงแนะนำกันมาได้นะครับ ยินดีรับฟังพัฒนาต่อไปครับ